ครับผม TRAPAT THEGATOFDRAK EXTRA นะฮะก็วันนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมา พูดถึงเรื่องเมื่อวานกับเรื่องวันนี้นะฮะก็ เมื่อวันพฤหัสกับวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะก็นะผมมาบ่นผมว่าทำไมถึงไม่ช่วยงานบ้านทำไมถึงไม่ หุงข้าวทำไมถึงไม่กวาดบ้านทำไมถึงไม่ถูบ้านฮะแล้วก็ทำไมถึงไม่อ่านหนังสือทำไม ถึงไม่อ่านหนังสือไม่อ่านหนังสือนะหาอะไรบ้าง เล่นมัวแต่เล่นโทรศัพท์แล้วก็ไปหาเพื่อนฮะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องทั้ง5เรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ1เรื่องที่1นะผมมาบ่นผมตั้งแต่วันพฤหัสกับวันศุกร์ที่ผ่านมานะผมมาบ่นผมว่ามาบ่นผมว่าทำไมถึงไม่ช่วยงานบ้าน ตอนนั้น ที่ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าผมเนี่ย ไม่เคยช่วยงานบ้านตั้งแต่แรกผมเคยรู้เลยว่าผมก็ไม่ได้ให้โอกาสกับเขา เราก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนพวกนี้แต่เราก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าเราทำผิดเนี่ยเราไม่เคยทำผิดอะไรเราไม่เคยทำผิดอะไรกับคนพวกนี้นะครับ ซึ่ง ผมเอง ไม่เคยทำผิดซ้ำๆซากๆขนาดนี้ที่ผมทำที่น้าผมมาบ่นผมเนี่ย เขาไม่ได้ช่วยอะไรแต่เขาทำงานทำการของเขาเองเขาไม่ได้ทำอะไรของเขาเองเขาทำตัวของเขาเองเขามาบ่นเองเออเองอะไรประมาณนั้น แต่ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะ ผมเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวผม ที่ผ่านมา น้าผมอะมาบ่นผมตั้งแต่วันพฤหัสกับวันศุกร์ วันพฤหัสเมื่อวานวันนี้วันศุกร์ ที่ผ่านมาไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เลยแต่พอเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ ผมไม่เคยรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนที่ผมยัง อยากจะพูดอยู่ตอนเนี้ย ไม่อยากจะทำอะไรกับคนพวกเนี้ย แต่เราก็ให้โอกาสกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวผมเอง เราก็ไม่ได้คิดอะไรว่า เราก็ ไม่ได้สร้างปัญหาเองแต่เราไม่เคยรู้เองว่าทำไมเขาถึงต้องด่าเรา เราไม่สนแต่เราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ในตัวของผมเลย เราทำมาหากินเองไม่ใช่ว่าจะมาทำอะไรแบบเนี้ยมันเกินไปหรือเปล่า นี่แหละเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเมื่อน้าผมมาด่าแต่ผมนะเรื่องที่สอง ทำไมถึงไม่ช่วยงานบ้านทำไมถึงไม่ทำงานบ้านทำไมถึงไม่กวาดบ้านถูบ้านหุงข้าวหุงอะไรนะครับ คือ ตอนที่น้าผมบอกว่าให้หุงข้าวให้หน่อยให้แช่ข้าวประมาณ 2-3 ถ้วย แล้วก็ให้ไปทำงานบ้านนะฮะแต่พอผมไม่ทำ น้าผมมาด่าแต่ผมนะฮะ คือ ตอนเนี้ย ผมก็ไม่อยากจะรู้นะคะว่าผมอยากจะทำหรือไม่ทำแต่ที่รู้ๆคือเราก็ไม่เคยสร้างโอกาสกับในตัวของผมเลยนะ ซึ่ง ผมเองไม่เคยช่วยงานบ้านเลยตั้งแต่แม้แต่หุงข้าว ผมยอมรับ ในตัวของผมเองอะไม่เคยรู้เลยในเมื่อที่ผมยังไม่เคยรู้ต่อให้ผมทำผิดขนาดไหน ผมก็ไม่อยากจะทำให้ผมก็ไม่อยากช่วยผมก็ไม่อยากจะช่วยงานบ้านหรอก แต่ถึงยังไงเขาก็ไม่ให้โอกาส แค่นั้น คิดว่าอนาคตอ่ะมันทำให้ผมอ่ะไปช่วยงานบ้านได้กันเหรอ ได้คิดว่าคนอื่นอ่ะเขาจะทำอะไรไม่ได้เหรอ ได้ หรือไม่ได้ก็ช่างแต่ยังไงผมก็ไม่ได้ให้โอกาสเขาอยู่ดี เขาไม่ได้ให้มีอนาคตแต่เขาอ่ะยังทำอะไรไม่ได้ที่ผ่านมาผมช่วยงานบ้านตลอดไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้านถูบ้านล้างจานเก็บข้าวเก็บของอ่านเก็บหนังสือเก็บอะไรทุกอย่างได้หมดหรือไม่แค่เก็บตุ๊กตาเนี่ยได้หมด ถูบ้านก็ได้หมด หรือไม่แค่ล้างห้องน้ำก็ได้หมด อะไรประมาณนี้ เราก็ไม่ได้ให้โอกาสกับในตัวเรา เราก็ทำงานบ้านในตัวของเราเองไม่ใช่ว่าเขาจะมาทำงานบ้านแบบนี้มันเกินไปมันไม่ได้นะฮะมันไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยแหละฮะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในเมื่อยังไม่เคยรู้นะครับว่าผมไม่ได้ช่วยงานบ้านนะครับแล้วก็เรื่องที่สาม นี้เป็นเรื่องสำคัญ <coughs> ทำไมถึงไม่อ่านหนังสือทำไมถึงไม่ อ่านหนังสือทำไมถึงไม่ทำการบ้านทำไมถึงต้องเล่นโทรศัพท์นะฮะห่วงแต่เล่นโทรศัพท์ไปเล่นกับเพื่อนนะครับ คือ น้าผมอะ มาบ่นแต่ผมว่าผมให้ว่าผมมาให้อ่านหนังสือให้อ่านหนังสือ ให้ทำการบ้านฮะแล้วก็บอกว่า ผมเนี่ยเคยอ่านหนังสือทุกฉบับตลอดผมก็ไม่เคยรู้เลยว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมัน เนี่ยผมมีหนังสือด้วย เนี่ยดู เนี่ยผมอ่านหนังสือทุกฉบับเลยเนี่ยหรือไม่แค่ผมจะอ่าน100หน้า118ถึง125อะไรประมาณเนี้ย คิดว่าคนอื่นเขาจะอ่านหนังสือเป็นงั้นเหรอ คิดว่าคนอื่นเขาจะมองทำตัวเหมือนกับคนแบบว่า ไม่ดีพอสำหรับคนอื่นงั้นเหรอ ใช่ ผมเคยอ่านหนังสือทุกฉบับอ่านหนังสือทุกฉบับทุกตอนทุกบททุกอะไรได้หมด ผมรู้ ในเมื่อที่ผมยังไม่เคยรู้อ่ะ ผมทำมาหากินผมก็ไม่ได้คิดว่าคนอื่นเขาจะทำมาหากินเป็น อะไรประมาณนี้ นี่แหละครับ ไม่มีสิ่งไหนที่เราต้องการจะทำแบบนั้นแล้วก็ ห่วงแต่เล่นโทรศัพท์นะฮะ ห่วงแต่เล่นโทรศัพท์ก็คือ ผมอะเล่นเฟซดู YouTube เล่นไลน์ดูทวิตเล่นทวิตเตอร์เล่นอะไรทุกอย่างนะฮะแต่พอนะผมมาบ่นแต่ผมปุ๊บ <coughs> ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงในเมื่อที่ผมยังไม่เคยรู้นะฮะว่า ตอนนั้น ที่ผมยังไม่เคยรู้อะว่าผมต้องการทำอะไรผิดต่อให้ผมทำผิดขนาดไหนผมก็ไม่อยากจะทำอะไรกับคนพวกนี้ ผมเล่นโซเชียลได้หมดไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Line Instagram Twitter หรือไม่แค่โซเชียลอื่นๆได้หมดผมรู้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะผมทำเองผมคิดเองเออเองทุกอย่างเอ้ยไม่ใช่ผมคิดเองทำเองทุกอย่าง ผมไม่อยากจะทำอะไรกับในตัวของผม ผมก็ไม่อยากจะรู้นะฮะว่า ถ้าเขาทำผิดจริงเราก็ไม่ได้ให้โอกาสกับในตัวของเราจริงนะครับ ซึ่งน้าผมอ่ะอย่ามาบ่นแต่ผมได้ไหมผมขอร้องให้ผมปล่อยไปตามทางให้ผมปล่อยให้เล่นโทรศัพท์ไปเถอะ ถ้าเกิดจะเลิกเล่นถ้าเกิด 4 ทุ่ม 5 ทุ่มอย่างเงี้ยผมก็จะเลิกเล่นแล้วอะไรประมาณนั้น ตามนั้นแหละ แล้วก็อีกเรื่องนึง เรื่องไปเล่นกับเพื่อนนะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยน้าไม่ให้ผมไปไหนวะ น้าไม่ให้ผมไปไหนนะว่าให้เล่นไม่ให้เล่นไม่ให้ไปเล่นกับเพื่อนให้อยู่ในบ้านให้อ่านหนังสือนะครับ คือถ้าเกิดผมเบื่อขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะไปเล่นกับเพื่อนได้ไหมผมขอร้องให้ไปเล่นกับเพื่อนได้ไหม ทำไมถึงจะไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อนต่อเพื่อนต่อเรา เราก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นมีโอกาสแต่เราทำมาแต่เราทำมาเพื่อจะให้เล่นกับเพื่อน เรามีซื่อสัตย์ต่อเพื่อน เราทำทุกอย่างต่อเพื่อนเราก็ไม่ได้ทำอะไร ให้มันเกิดขึ้นต่อเพื่อนเรา ถ้าเกิดเราเบื่อขึ้นมาแล้วเราจะไปเล่นกับเพื่อนที่ไหน ปล่อยให้ผมไปเล่นกับเพื่อนเถอะผมขอร้อง นี่แหละครับ ต่อไปเรื่องที่สี่นะฮะ เรื่องที่สี่จะเป็นเรื่องที่ น้าผมมาด่าผมตั้งแต่ตอนปี52 53ถึงปี ตอนปี52 53ถึงปี63นะ ประมาณ1ปี2ปี3ปี4ปี5ปี6ปี7ปี8ปี9ปี10ปี11ปีน่าจะ10ปีหรือ11ปีก็ได้นะฮะ คือ <coughs> น้าผมอะ มาบอกแต่ผมตั้งแต่ตอน10 11ปีแล้วเพราะว่าน้าผมอะไม่เคยรู้ตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่เคยแต่ตอนเป็นเด็กน้าผมมาด่าผมตั้งแต่ตอนเด็ก ตั้งแต่ตอน ประมาณ18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 7 7 8 ขวบนั่นแหละอะไรประมาณนั้น น้าผมมาด่าผมตั้งแต่ตอน7 8ตั้งแต่ตอน7หรือ8ขวบนะฮะ อะไรประมาณนี้7 ถึง 8 ปีนะฮะ คือ ผมเนี่ยทำ ผมทำอะไรผิดตอนที่ผมอ่ะยังไม่เคยรู้เลย ที่ผ่านมาน้าผมอ่ะอยู่ที่น้าผมอ่ะพักอยู่อาศัยอยู่แถวอ้อมน้อยนะพักอาศัยอยู่แถวอ้อมน้อยอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะตั้งแต่ตอนที่ผมยังเด็ก แต่ ผมก็ไม่ได้คิดว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะผมเคยไปอยู่ที่อ้อมน้อยอยู่แถวสมุทรสาครนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่อยากจะรู้นะฮะว่า ในเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ผมยังเด็กผมก็ไม่เคยรู้นะฮะว่า มันเกิดขึ้นในตัวเรา เราก็ไม่เคยคิดนะฮะ ว่า เราก็ไม่ได้ให้โอกาสนะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึง เรื่องมาด่าครอบครัวของผมนะ เรื่อง น้าผมมาบอกว่า ให้ผมอ่ะเก็บเสื้อผ้าหนีไปอยู่ต่างจังหวัดหนีไปอยู่ต่างจังหวัดหนีไป อยู่ต่างจังหวัดให้ไม่ใช่สิให้ผมอ่ะเก็บเสื้อผ้าไปอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่แค่ไปอยู่สนามบอลนะ คือ ที่ผมอยากรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องเพราะตัวผมใช่ไหม ที่ผ่านมาเคยเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่านะฮะ ผมถามหน่อย ผมไม่อยากรู้กับเรื่องที่เกิดขึ้นหรอกเพราะว่าผมอ่ะไม่ได้ทำอะไรผิด สิ่งที่ผมทำผิดอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้คิดเรื่องนี้ขึ้นมาด้วย ผมพูดได้แค่นี้ แต่ถึงยังไงผมก็ไม่ได้ให้โอกาส สร้างปัญหาสร้างแต่ปัญหาสร้างแต่เรื่องครอบครัว ที่ผ่านมานะ ทำไมน้าถึงเป็นคนแบบนี้ น้ามาด่าน้ามาด่าเองบ่นเองเออเอง น้าไม่เคยคิดเลยเหรอแล้วก็น้าผมอะใช้ตังเก่งด้วย พ่อบอกผม ตั้งแต่ ปีก่อนตั้งแต่ปีก่อนๆ อะไรประมาณนั้น ถ้างั้นน้าไม่ต้องส่งผมกลับต่างจังหวัดก็ได้ส่งผมกลับกรุงเทพก็ได้กลับกรุงเทพก็ได้อะไรส่งผมไปที่กรุงเทพก็ได้อะไรประมาณนั้น ผมไม่อยากอยู่กับคนพวกบ้าๆบอๆบ้องๆขนาดนี้ ผมไม่อยากอยู่กับพวกเด็กออทิสติกอะไรประมาณนั้น แล้วก็ผมไม่อยากไปแล้วก็ผมไม่อยากอยู่ในที่ที่มันแบบว่าแคบๆไม่อยากอยู่ในที่ที่มันแบบว่าไม่ต่างกันอะไรประมาณนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ มันขึ้นอยู่กับตัวของน้าเอง ไม่ได้ขึ้นเพราะตัวผมหรอกผมก็ไม่ได้คิดว่าคนอื่นเขาจะมองว่าคนอื่นโง่ คนอื่นเขาจะมองว่าคนอื่นไม่ดีอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่แหละครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในตัวของผมเองนะฮะแล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องที่5เรื่องที่5หมายถึงทำไมน้าผมขายของในออนไลน์นะครับ คือ น้าผมมาไปขายของในออนไลน์พวกผักพวกหน่อไม้พวกขนม ไส้อะไรประมาณนี้ขายของในออนไลน์ใน Facebook นะครับ คือ ถ้าเกิดไม่มีทุนไม่มีบ้านอยู่อะไรประมาณนั้นเขาก็จะ หาว่าผมอะโง่เอ้ยไม่ใช่เขาก็จะหาว่าผมอะไม่ดีต่อเขา ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเขา ให้เขาอะขายของในออนไลน์ใน Facebook คนถูกใจก็จะประมาณ 4-5 คนแต่ถ้าเกิดไม่มีทุนไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย แล้วก็เราก็ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีที่อยู่ไม่มีอะไรเลย ให้น้าผมอะไปอยู่ที่อื่น แล้วก็เราก็ไม่ต้องมาอยู่กับพ่อผม ผมจะอยู่ด้วยกัน2คนพ่อแล้วก็ผมไม่อยากให้มีน้าด้วย เพราะว่าน้ามันเลว ขายของในออนไลน์ก็ไม่คล่อง คิดยังไงก็ไม่คิดยังไงก็ไม่ตอบ ตอบยังไงก็ไม่เชื่อ ที่ผ่านมานะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างไหม ผมอยากรู้ น้าพูดมาดิ ผมไม่อยากทำอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อให้นะทำแบบทำผิดๆถูกๆซ้ำๆน้าก็ไม่เคยคิด นี่แหละครับ5เรื่อง ที่เราจะมาบ่นในวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาด่าเดี๋ยวเราจะมาบ่นแบบพิเศษจัดหนักๆให้ทุกคนรู้เลยก็แล้วกัน ที่ผ่านมาเคยเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างไหม ที่ผ่านมานะผมมาด่าผมตั้งแต่ตอนเด็กๆจนถึงโตเนี่ยจนถึงอายุ18 19เนี่ย ที่ผ่านมาผมไม่เคยช่วยงานบ้านไม่เคยช่วยงานบ้านถูบ้านกวาดบ้านอะไรเลย ผมก็เคยให้โอกาสมาตลอด ที่ผ่านมานะผมไม่เคยโทรหาผมเลยประมาณ 2-3 วันแล้ว พ่อผมโทรมาหาผมเมื่อกี้ แล้วก็น้าผมอ่ะไม่โทรมาหาผมว่ากินข้าวหรือยัง ทำงานบ้านหรือยังอ่านหนังสือหรือยังอะไรประมาณนั้น ไม่โทรมาเลย ไม่โทรมาสักครั้งเดียวเลย ทำไมถึงไม่โทรเพราะอะไรเพราะว่า เขาทำงานจนเหนื่อยแล้วไง ทำงานจนท้อแล้วไง พูดดีๆไม่ชอบชอบแต่หาเรื่องทำอะไรก็ไม่เคยคิดปรึกษาจบกันดีๆไม่ชอบชอบแต่หาเรื่อง คิดว่าคนอื่นน่ะ ทำสัตว์ไม่เป็นเหรอ ทำสัตว์เนื้อวัวเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อหมู เนื้อวัวเนื้อหมูไม่เป็นไง คนอย่างน้ามันเป็นแค่สัตว์เนื้อวัว เพราะว่าน้ามัน ไม่ได้เกินแค่กระจอกอย่างเดียว น้าผมอ่ะไม่ได้คิดว่าจะมาด่าผมขนาดนี้ได้ลงคอได้ยังไง ต่อให้น้าทำผิดยังไงน้าก็ผิด น้ามาด่าเรื่องครอบครัวของผมแล้วก็มาด่าพ่อผมแล้วก็มาด่าผมทั้งสองคน น้ามันคนละชั้น ต่อให้น้าทำผิดยังไงน้าก็ยังมาด่าทุกทีคิดว่าคนอื่นเขาจะมองว่าคนอื่นโง่งั้นเหรอ ไม่ได้โง่นี่ เขาจะมองว่าคนอื่นโง่เขาก็จะมองว่าคนอื่นบ้างั้นเหรอ ทุย ทำเป็นคนทำเป็นเก๋ทำเป็นเก๋ทำเป็น หาเรื่องนะมึงนะกูก็ไม่ชอบนะ อะไรประมาณนั้น เรื่องเหี้ยๆกับเรื่องสัตว์เนี่ย อะไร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 มันก็จะไม่สำคัญหรอก เพราะว่าคนอื่นเขาจะมองว่าคนอื่นอ่ะไม่ต่างกัน ทำอะไรก็ไม่เคยปรึกษากัน ที่ผ่านมานะผมมาบอกว่าเรื่องหนี้สินเรื่องหนี้สินเรื่องเงินใช่ไหม ถ้าบ่นเรื่องหนี้สินเรื่องเงินอ่ะก็ไปหาสิ ไปหาสิ ไปหาเป็นแสนเป็นล้านไปเลยสิไปเลยไป เลย ทุยไปเลย หนีไปไกลๆซะ กูไม่อยากเห็นหน้ามึงตอนเนี้ย ตบกูชกหน้าแม่เลยสัตว์ ตบหน้าสัก10ครั้งจะได้ไหมนะ เฮ้ย แค่นี้แหละ ผมไม่รู้จะพูดยังไงต่อหน้าตอนนี้นะฮะก็ ผมไม่อยากจะทำอะไรกับพวกนี้แต่อย่าทำแบบนี้อีกแต่อย่าด่าผมแบบนี้อีกต่อไปเนี้ย ผมจะช่วยงานบ้านอีกผมจะช่วยงานบ้านตลอดแล้วผมไม่อยากทำอะไรกับคนพวกนี้อีกต่อไปแล้ว แต่ถ้าเกิดจะทำแบบนี้ก็ทำไปแต่ว่าอย่าไปสนใจกับคนพวกนั้น โอเคก็ ประมาณนี้นะฮะที่ผ่านมาเคยเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่าแต่ถ้าไม่เจอก็อย่าไปสนใจ <coughs> โอเคก็ ประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสักทีนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน